Good morning New York City. Yay! New York City. Wow.
Wow. Mm. It's a modernist. <laughs>
รัดไว้ เราจะเดินไป Union Square แล้วก็ขึ้นไปจาก Midtown ไป Uptown นะ จะไปจบวันนี้หวังว่าจะไปจบที่ Central Park เพราะว่าจูเนียร์จะได้เห็น Central Park of New York
Green. No.
Seven in one minute. Let's go. Let's go. Let's go. We can make it. Let's go. Let's go.
พาลูกลุย
Let's go, go.
Good morning New York City. เย้ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ Chelsea Market ค่ะ จะมา check out Chelsea Market ก่อนจะไปกินข้าวกันนะจ๊ะ เกือบเที่ยงแล้วใช่ไหม
ใช่กินข้าวที่ Google
ไปกินข้าว Google อีกแล้วจ้ะ เพราะว่าป้าป้าอยากกิน healthy food. You like it? So it has so many things here in Chelsea Market. It had bookstore, ice cream shop, uh, cheese place, so many things here. Papa, look what you have. It's cool, right? Mm, bookshops. You want everything. You're hungry now, I think.
Mommy, I want
It's so cool, right?
I want one book tree.
เอาลูกไป Google Office นะจ๊ะ ไปกินข้าวที่ออฟฟิศอีกแล้ว โอเค จูเนียร์ go มา
เดี๋ยวผมจะพาไปดู Google Office นะครับ
ที่ไหน
ที่นู่น <laughs> เมืองนิวยอร์ก
เมืองอะไรจูเนียร์ นิวยอร์กซิตี้ นิวยอร์กซิตี้ ว้าว ว้าว นี่คือวิวของนิวยอร์กนะจ๊ะ จาก Google Office ตรง Chelsea Market ค่ะอาหารในออฟฟิศนะจ๊ะ อันนี้เป็นแบบว่า canteen ที่ออฟฟิศก็เยี่ยมยอดมากเลย แล้วก็วิวดีมากๆตอนนี้ What are you eating?
He doesn't like the ice cream. The ice cream is not as good as the salad bowl. The salad bowl.
That coffee lab. That's amazing.
Like honey?
It's really beautiful, like honey.
Wow.
I like this.
Mm, the pot.
ดูไหม
Yeah.
ออฟฟิศที่นิวยอร์กนะคะ เขามีกาแฟทำเอง มีเครื่องแบบเป็นจริงเป็นจังเลยเนี่ย
แล้วก็เฮียก็อยาก
ทำเอง
กดน้ำตรงนี้ด้วย
Mm. It's a modernist
วัดไว้
<laughs> art.
เสร็จแล้วจ้า
Like that.
I think I shake my hand differently. <laughs> I need to know differently. Taste the coffee first.
Oh, look.
Not bad.
Oh, oh. <laughs>
ไม่อร่อย
Still trying to find the good in it. It's a, it's a silver lining. <laughs>
ออกมาแล้วนะจ๊ะ จาก Google Office ตอนนี้ก็กำลังมา explore New York City นะจ๊ะ
เฮียก็อยากกลับบ้านแล้วก็มิงกี้ไม่อยู่เข้าบ้านไม่ได้
ก็ว่าไม่ได้ วันนี้plan เราก็คือเดินเดินอย่างเดียว เดินไป explore ที่ตางๆ
ปวด่ขา
ปวดขา เดินไป explore ในนิวยอร์กนะว่ามันมีโซนอะไรบ้างเพื่อให้มิลานได้เห็นให้ป้าป้าได้เห็น เราจะเดินไป Union Square แล้วก็ขึ้นไปจาก Midtown ไป Uptown นะ จะไปจบวันนี้หวังว่าจะไปจบที่ Central Park เพราะว่าจูเนียร์จะได้เห็น Central Park of New York
เห็นพวกฟักคืออะไร
คือ Central Park What is it? I know.
I knew
What?
I want to be your son.
ตอนนี้นะคะก็เดินอยู่แล้วก็ Empire State Building อยู่ด้านหลังนี้อ่าอยู่ที่ thirty-fourth Street นะจ๊ะ กับ Fifth Ave ด้านหลังนี้นะคะก็คือตึก Flatiron มันเป็น iconic ของที่นิวยอร์กเป็น iconic building ของนิวยอร์กนี่คือตึกแรกนะที่คนแบบมานิวยอร์กก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะจ๊ะ แล้วก็ใกล้ๆตรงนี้มันมี park ที่เดินไปได้ ตอนนี้กำลังเดินที่บรอดเวย์นะคะ แล้วก็จะไปที่โคเรียนทาวน์เพื่อไปหาอะไรให้มิลันนั่งพักแล้วกินตอนนี้ขาน้อยๆนี่เมื่อยแล้วนะ นิวยอร์กซิตี้นะคะ เราสามารถมาได้กับเด็กๆนะ แล้วก็มันต้องใช้แบบกำลังขาในการเดินนิดนึง ถ้าเราจะมา explore นิวยอร์กซิตี้จริงๆ มันคือการเดินนั่นแหละ เดินขึ้นไป uptown หรือเดินลงมา downtown มันก็จะมี area อะไรต่างๆ ที่ให้มาดูการมา visit กันสำหรับ tourist นะจ๊ะ แม่พิมเคยอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นการเดินของแม่พิมก็เหมือนกับว่าเดินอยู่แบบเดินกลับบ้านเดินอะไรเงี้ยเขาไม่ได้คิดว่ามันมีอะไรมากมายในนิวยอร์กจริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยนะ ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย ครั้งเนี้ยไม่รู้สึกว่าเป็นเหมือนบ้านเลย รู้สึกว่าเหมือนเป็นแบบนักท่องเที่ยวอะตอนเนี้ย มาดูอะไรที่เดินผ่านไปผ่านมาโดยที่ไม่รู้สึกว่าเราแบบ เคยคิดว่าเป็นที่จุดสนใจมาก่อน ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นแบบ food court ของเกาหลีพาลูกมานั่งนะพอมิลานเมื่อยขาแล้วเดินมาทั้งหมดประมาณยี่สิบ ยี่สิบล็อกได้ เขาก็เลยเมื่อยขาเราก็จะมานั่งพักกันก่อนก่อนที่เราจะเดินต่อ
Mommy, can you please blow it?
Can you speak English properly?
Mommy, can you please? Mommy, can you please blow it?
ตอนนี้ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ uptown ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ midtown เราจะขึ้นไปที่ Times Square เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านนี้ก็จะมี Macy's แล้วก็ตรงขึ้นไปก็จะเป็น Times Square แล้วนะ พอถึง Times Square ก็จะถ่ายรูปกับจูเนียร์นิดหน่อยจากนั้น we take a train to Central Park. Yeah. Yay!
Yay!
Papa,
Yeah.
Papa, wie viele Menschen sind da eigentlich?
Wie viele Menschen was denn?
Wie viele Menschen sind da
อ่า ตรงนี้นะคะคือทุกปีใหม่เขาจะมี ball drop ลงมา ปุ้มอย่างนี้คือทำให้ New Year มันสมบูรณ์ที่ Times Square แล้วคนก็จะมารอที่เนี่ย เป็นล้านคนเลย มารอกันตั้งแต่เที่ยงมาหาที่ดู ball drop ตรงนี้เป็นแบบว่า prime spot เลยนะที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย เพื่อจะเห็นฟุตบอล drop ลงมาแค่นั้นเอง
We got married.
ถึงแล้วนะคะ Times Square ค่ะ อยู่ที่ forty-second Street กับ Broadway นะจ๊ะ ตรงนี้ก็คือ Times Square ของนิวยอร์กที่แบบมีชื่อเสียงมากเลยคนที่มาเป็น tourist แบบเรา Times Square
Green. No.
ท้องฟ้ายังแบบแจ่มใสอยู่หน่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่ดีก็ฝนตกเราก็เลยต้องมาหลบในที่ตรงนี้อันนี้อากาศช่วง fall มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ที่มาแบบช่วงตุลาอะไรเงี้ย มันก็จะร้อนฝนตกแดดออก เดี๋ยวจะมีหิมะความหนาวเข้ามาแล้วนะจ๊ะ นิวยอร์กเป็นอย่างนี้จ้า Junior, what do you find? เจออะไร
Thailand flag.
เจอแล้วแขกประเทศไทยอยู่นี่นะจ๊ะ
You see?
อ๋อ ดีใจป่ะเจอ Thailand flag และแล้วก็เข้ามาถึง Central Park นะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนกับปอดของนิวยอร์กค่ะ มีต้นไม้เยอะมากเลย แล้วก็คนก็จะมาที่นี่มาวิ่งกันมาทำอะไรกัน แล้วนักท่องเที่ยวก็จะมาด้วยนะ ใน Central Park เนี่ยมีอะไรหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็น zoo สวนสัตว์อยู่ใน Central Park เป็นสวนสัตว์น้อยๆในนี่ แล้วก็ตรงกลาง Central Park ก็จะมีถ้าในช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมี ice rink มาเล่นสเก็ตกัน แล้วก็เดินในนี้ได้มีน้ำพุอะไรต่างๆ สวยมากเลยนะจ๊ะ Central Park นิวยอร์กจ้า สวยไหมด้านหลังที่แบบเห็นเป็นอย่างเงี้ย
สวยมาก
ไปเล่นฟุตบอล กับเด็ก <laughs> ตอนนี้นะจ๊ะ ก็ออกจากเซ็นทรัลพาร์คแล้วค่ะหกโมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะ นิวยอร์กเริ่มเข้าสู่กลางดึกละ แล้วไฟก็เริ่มเปิดแล้วสวยมากเลยนะ city ที่นี่ แต่มันมีความเศร้าๆในใจอะคนแบบ คนไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่อะครั้งเนี้ยงงเหมือนกัน
He hasn't released
ทรัมป์ทาวเวอร์จ้า โดนัลด์ทรัมป์อยู่บนส่วนนี้นะ We have arrived Grand Central อยู่ Grand Central แล้วนะคะ มาจูเนียร์ถึง Grand Central แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังจะนั่งรถไฟกลับบ้านไปบ้านเพื่อนโจกับมิงกี้ twenty-seven in one minute. Let's go, let's go, let's go. We can make it. Let's go, let's go.
ขึ้นรถไฟมาแล้วเกือบวิ่งไม่ทัน ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอ Central Station เลยอ่ะ Grand Central
เหลือแค่หนึ่งนาที
วิ่งไม่ทันเลย อันนี้นะคะก็นั่งรถไฟนะคะกลับบ้านที่สกาเดล ถ้านั่งรถปกติมันก็จะประมาณ สี่สิบห้านาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แต่ตอนนี้เป็น peak ก็ประมาณ สิบสี่ เหรียญ แค่ สามสิบ นาทีก็ถึงแล้ว Upper Street
เราก็ไม่ได้ทำวิดีโอ เพราะว่าเสียเวลาทำ ticket
Come on, come on, come on, come on.
เย้ย
Mm.
ชับปะยู
เอ้า
ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ Let's go go เย้เจ้าโต